ครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับเดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับข้อนี้นะครับเดี๋ยวข้อนี้มีเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายเข้าไปสักเล็กน้อยเนาะนะครับเนื่องจากเวลาสปริงมันยืดมันหดเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะทำมุมเนี่ยมันเกิดขึ้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทุกท่านครับอันดับแรกถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้อ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนนะฮะว่าเขาไม่คิดน้ำหนักของเขานะครับ The bar เนี่ย negligible weight ถูก support ด้วยสปริงทั้งหมด2ข้าง เอาล่ะครับ stiffness ของสปริงมีค่าเท่ากับ100 นิวตันเมตร ความสำคัญของมันก็คือเขียน free body diagram ดีกว่าข้อนี้ข้อเมื่อกี้ไม่เขียนนะครับเลยทำให้บางท่านนั้นอาจจะมีบางทีที่ฉันสับสนนะครับมีใครบ้างไหมสักคนนะครับพร้อมรับฟังเรื่องราวเอามาเป็นเพลงอีกแล้วครับ <laughs> เหมือนผมอยู่สนุกอยู่คนเดียวนะครับก็ทุกท่านครับก็แน่นอนละเรามีอยู่กับกล้องเพียงหนึ่งอันนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้เราได้นั่นก็คือยอด Subscribe ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกท่าน มีปัญหาก็นะครับตัวไหน เอกสารนะครับคลิปเสียงไม่ชัดมีกระตุกคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับหรือให้รวดเร็วกว่านั้นก็ไปที่เพจเลยนะครับเพจก็ชื่อเดียวกันกับคลิปนี่แหละนะครับก็เอาไว้พูดคุยกันทางช่องข้อความนะครับมีปัญหาสงสัยอยากได้โจทย์ตัวไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวมีเวลาผมก็จัดคลิปให้แบบนี้นะครับอันนี้ก็มาจากคนที่เข้าไปพูดคุยในเพจว่าอยากตะลุยโจทย์2มิตินะครับผมก็เลยหามาให้เนาะนะครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับไปกันต่อดีกว่าครับอลัมพบทเยอะแล้วตัวนี้30นิวตันครับตัวนี้ขอให้เป็นอยู่ตรงปลาย เป็นจุด ไม่มีจุดเลยนะครับขอเป็นจุด A เลยละกันนะครับส่วนคุณหนูคนนี้เป็น F ที่อยู่จุด B พอดีอันนี้1เมตร นะครับอันนี้2เมตร เอาล่ะครับแค่นี้ก็สามารถหาคำตอบของเราได้แล้วอันดับแรกเจอโจทย์ที่เป็นสปริงเนี่ย apply สมการที่เป็นสมการตัวนี้ก่อนนะครับสมการสมดุลก่อนซิกมา สมการสมดุลก่อนเราบอกว่าถ้าเป็น3แรงนี้ผมง่ายเลยนะครับ2ตัวแปรอย่างนี้นะครับผมก็ใช้ซิกมาโมเมนต์ครับซิกมาโมเมนต์รอบจุด B มีค่าเท่ากันกับ0เนื่องจากผมอยากหาเป็น FA ไอ้ตัวนี้เลยออกมาเป็นจุด B ทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาเลยกลายเป็น30นิวตันคูณ1ลบกับ FA คูณ2มีค่าเท่ากันกับ0ดังนั้นคุณหนูฮะ FA ออกมาเลยมีค่าเท่ากับ15นิวตัน ทุกท่านครับซิกมาโมเมนต์รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับ0คนไหนใช้ซิกมา F sub y ก็ได้นะครับแต่ผมขออนุญาตใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้ก่อน อันดับแรกก็ไปกันต่อครับ ทุกท่านครับเลยกลายเป็น30ครับคูณ3เนื่องจากไป take โมเมนต์ที่จุด A ไอตัวแรง30นั้นห่างจากจุด A อยู่ทั้งหมด2บวก1เป็น3เมตร เอาล่ะครับและก็เป็น FA FB นะครับ FB ห่างจากจุด A มีค่าเท่ากับ2มีค่าเท่ากันกับ0เนื่องจากสมดุลได้ออกมาแล้วได้ออกมาว่าเป็น FB ครับมีค่าเท่ากันกับนะครับ 45 นิวตัน เอาละครับทุกท่านครับ ไอ้แรงพวกนี้มันไปกระทำให้เกิดสปริงนั้น เกิดการยืดเกิดการหด แล้วมันยืดหดเท่ากับเท่าไหร่ครับ เราก็มีความรู้กันอีกว่า ไอ้คุณพระช่วยกล้วยทอดเอ้ยนะครับ ไอ้เต้าบ้านะครับ ไอ้ตัว FA เนี่ยมันเกิดจาก stiffness spring KA และก็ไปคูณอยู่กับ A นะครับ ข้อนี้ stiffness ของสปริงเนี่ยเท่ากันหมดเลยค่า K ทั้ง A ทั้ง B ขออนุญาตเขียนเป็น K เฉยๆแล้วกัน เป็น KA ดังนั้นไอ้ตัวนี้มีค่า F มีค่าเท่ากับ 15 ค่า K มีค่าเท่ากับ 100 นิวตันต่อเมตร เรียบร้อยแล้ว 100 นิวตันต่อเมตร และคูณอยู่กับไอ้ตัว XA ดังนั้น XA แอะแอะนะครับ ออกมามีค่าเท่ากับ 0.15 เมตร ทุกท่านครับ เท่านั้นยังไม่พอ ไปดูครับว่าตัว FB ก็เป็นแรงเนื่องจากสปริง มันก็คือ K คูณกับ XB เดชะบุญคุณพระช่วย คุณหนูครับ ไอ้ตัว FB คือ 45 นะครับ 45 นิวตัน 45 นิวตันคูณกับค่า K ของสปริงคือ 100 เสร็จปั๊บก็กลายเป็น XB ครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นคุณหนู XB ออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับ 0.45 เมตรครับ เอาล่ะครับ เราสามารถหามุมได้แล้ว แต่บังเอิญครับว่าบังเอิญไอ้คุณหนูคนนี้คงจะเกิดขึ้นอย่างนี้เกิดขึ้นล่ะครับสำหรับไอ้ตัวที่เป็นคานของเรานะครับ คานของเราครับทุกท่าน เมื่อคานของเรามันเกิดขึ้นอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้ถูกดึงลง ไอ้ตัว B ก็ยืดตัว A นะครับ ตัว A ก็ยืด มันเลยเกิดเป็นการตีลังกาเกิดขึ้นครับ การตีลังกาเกิดขึ้นก็จะออกมาประมาณนี้ครับ การตีลังกาดังกล่าวเกิดขึ้นจะออกมาในลักษณะอย่างนี้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คือว่า ไอ้ระยะตรงนี้เป็นระยะที่มันถูกยืดนะครับหอออกมากลายเป็น XB ถูกไหม XB มันถูกดึงลงมา อีกตัวหนึ่งที่มันถูกตีลังกาเงยงับขึ้นมา นั่นก็คือระยะยืดของคุณหนูนะครับ XA คุณหนู XA มุมเซตาที่ได้ออกมาคืออยู่ตรงนี้ครับ เซตาที่ว่าคืออยู่ตรงนี้ครับ คำถามคือจะหาเซตาได้อย่างไร รู้ XA รู้ XB พอรู้ XA รู้ XB เสร็จยังรู้อีกว่าไอ้คานทั้งหมดทั้งมวลนี่ยาว 3 เมตร แต่เราไม่รู้นี่ครับว่าไอ้จุดจุดนี้ยาวเท่ากับเท่าไหร่ ผมก็เลยให้มันเป็น d ทันไหมฮะ ให้มันเป็น d เมื่อให้มันเป็น d ก็เลยได้ออกมาครับว่า ได้ออกมาครับ จุดนี้เป็นอยู่ที่จุดนี้ครับคานนี้นะครับอยู่ที่ A กับ B นะ นี่คือระยะยืดของมัน A นี่คือระยะยืดของ B จาก A ถึง B นี้ออกมาเลยมีค่าเท่ากันครับ จากตรงนี้ถึงทั้งหมดจาก A ถึง B นี้ยาว 2 เมตร จากนี่ถึงนี่เลยยาวมีค่าเท่ากับ2ลบ d โอเคไหมครับทุกท่าน พอเห็นภาพเนาะ จุดนี้เป็นจุด A ถึงจุด B มันก็จะเกิดการหงายขึ้นมาอย่างนี้ฮะหงายขึ้นมาหงายขึ้นมา เพราะว่าไอตัว A เนี่ยสปริง A ก็จะถูกการดึงขึ้น ยืดสปริง B ก็ยืด มันก็เลยหงายขึ้น แต่ผมตัดเอาเฉพาะส่วนที่มาวิเคราะห์นี้ เอาแค่ส่วนนะครับจากจุด B ไปถึงจุด A ยาว 2 เมตร ผมต้องการหามุม ผมรู้แค่ระยะนี้กับระยะนี้นั้นไม่เพียงพอ ผมต้องไปรู้กับระยะนี้ด้วยในการหามุม จะใช้ข้างบนก็ได้หรือข้างล่างก็ได้นะครับ ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ มันแตกต่างจากข้อเมื่อกี้นะครับ ข้อเมื่อกี้สปริงมันอยู่ที่เดียว มันสปริงมันถูกคล้องไว้อยู่ข้างบน เวลามันยืดมันยืดลงมาด้วยกัน แล้วมันก็ตะแคง แต่ตอนนี้อันนึงมันถูก ยืดนะครับ ถูกยืด อันนึงถูกยืดจากข้างบน ถูกยืดจากข้างล่าง มันเลยทำให้เกิดการตะแคงพลิกคว่ำในลักษณะแบบนี้ ตะแคงหงายงี้ และอันนี้ก็เป็นเส้นอยู่ตรงกลาง สมดุลตอนที่มันเป็น horizontal นะครับ อยู่ในแนว horizontal โอเคเนาะ ผมจะหามุมเซตาได้อย่างไร ผมก็บอกว่า ดังนั้นผมหาตัว d ก่อนแล้วกัน โดยอาศัยสามเหลี่ยมคล้าย สามเหลี่ยมคล้ายนั้นก็คือสามเหลี่ยมที่มีมุมเหมือนกันทั้ง3มุม มุมนี้เซตา มุมนี้เซตา มุมนี้มุมฉาก มุมนี้มุมฉาก แสดงว่ามุมนี้ก็เท่ากันด้วย ถ้าสามเหลี่ยมมีความเท่ากันทั้ง3แบบแบบนี้ เราสามารถหาได้โดยการใช้สามเหลี่ยมคล้าย สามเหลี่ยมคล้ายที่ว่าผมดูรูปใหญ่ก่อน เอา d ส่วนด้วย x นะครับ xb เอาด้าน d ด้านยาวส่วนด้วยด้าน xb ก็มีค่าเท่ากับ 0.45 มันจะมีค่าเท่ากับครับ ถ้าผมเอาอัตราส่วนด้านยาวส่วนด้าน xb สำหรับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ ผมก็สามารถใช้รูปแบบเดียวกันนี้กับสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งได้ ก็คือต้องใช้ด้านยาวเหมือนกันครับ ด้านยาวเหมือนกัน ตรงข้ามมุมเดียวกันก็คือ XA ดูนะครับ ผมใช้ d ตรงข้ามมุมก็คือ XB ตรงข้ามมุมเซตา ผมก็ต้องใช้ด้านเดียวกันก็คือด้านยาวที่สุดก็คือ2ลบ d ตรงข้ามมุมเซตานั่นก็คือ XA คือ 0.15 ผมจะได้ระยะทาง d ครับออกมา ได้ d ออกมามีค่าเท่ากันกับ นะครับ ได้ d ออกมามีค่าเท่ากันกับครับ d เนี่ยออกมามีค่าเท่ากับ 1.5 เมตร นะครับ ได้ d ออกมามีค่าเท่ากับ 1.5 เมตร เมื่อผมได้ d ออกมามีค่าเท่ากับ 1.5 เมตรแล้ว ผมก็สามารถหามุมเซตาได้ ผมขออนุญาตใช้ไอ้ตัวรูปด้านนี้นะฮะที่ผม ใช้ไอ้ตัวเลเซอร์จิ้มไซน์เซตาเซตามีค่าเท่ากับข้ามส่วนชิด ดังนั้นครับ ผมเลยบอกว่าเซตามีค่าเท่ากันกับอาร์คไซน์นะครับอาร์คไซน์ของตัวเท่าไหร่ ก็ของ 0.45 นะครับ 0.45 ข้ามส่วนชิด ข้ามฉากนะครับข้ามฉากก็คือ 0.45 หารระยะ d คือ 1.5 นะครับชิดฉาก ข้ามฉากชิดฉากแล้วก็ข้ามชิดสุดไซคอสแทนนี่นะเดี๋ยวพูดผิดอีกนะครับต้องร้องเป็นเพลงนะครับมีค่าออกมาครับมีค่าเท่ากับ 17.46 องศาครับทุกท่านครับก็ประมาณนี้ครับเวลาจะจดสปริงให้อยู่ในรูปแบบ equilibrium หาแรงของเขาก่อนแล้วค่อยหาระยะยืดส่วนเขาจะถามหามุมในลักษณะไหนนะครับวาดรูปเช็คดูก่อนครับทุกท่านครับก็ไม่ยากอะไรมากเนาะไม่ยากอะไรมากย้ำความเข้าใจสักหนึ่งข้อเนาะสำหรับข้อ 25 นะครับเป็นโจทย์ตัวเดียวกันนี่แหละครับแต่ว่าให้มุมมาจะได้เอาไปหานะครับ ไม่แน่ใจนะครับหา stiffness spring นะครับข้อต่อไปครับเดี๋ยวไปเจอกันครับผมสวัสดีครับ